นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเป็นประธานเปิดการประชุมผู้ประกอบกิจการค้าไม้พร้อมกำชับห้ามเผาโดยเด็ดขาดหวั่นเกิดอันตรายสร้างมลพิษในชุมชนนายมิตรชัยประกอบธรรมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเป็นประธานเปิดการประชุมผู้ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประเภทกิจการที่เกี่ยวกับไม้โดยมีนายวชิระสุเชอนายขวัญยืนประกอบธรรมรองนายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ยนางนุจรินทร์ปาลโชติผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนายปภาวินศรีพงศ์ผู้อำนวยการกองช่างพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลทีมงานนายกข้าราชการเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและผู้ประกอบกิจการค้าไม้เข้าร่วมประชุมค่ะนายมิตรชัยประกอบธรรมนายกเทศมนตรีกล่าวว่าปัจจุบันในเขตพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ยมีผู้ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะพื้นที่หมู่สี่และใกล้เคียงมีประเภทกิจการที่เกี่ยวกับไม้เกิดขึ้นอยู่หลายโรงด้วยกันซึ่งในการประกอบกิจการต้องคำนึงถึงความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นหลักนะคะในส่วนของผู้ประกอบกิจการของโรงไม้อาจจะมีฝุ่นละอองมีการตัดสายเลื่อยซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพสร้างมลพิษทางอากาศได้นะคะหรือว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ทางผู้ประกอบการต้องหาทางป้องกันดูแลอย่างดีค่ะสำหรับในการประชุมวันนี้นะคะทางด้านของนางนุจรินทร์ปาลโชติผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมยังชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าและที่แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าและที่แก้ไขเพิ่มเติมประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดประเภทหรือว่าขนาดของกิจการและหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่ผู้ขออนุญาตจะต้องดำเนินการก่อนการพิจารณามาออกใบอนุญาตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเทศบัญญัติเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเรื่องควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามข้อกำหนดด้านสุขาภิบาลสถานประกอบการเกี่ยวกับไม้พบผู้ประกอบกิจการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน